โอ้ย มันได้เต้นเสียระวัง สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้มาทำคลอดลูกหมูนะจ๊ะ
เจ้า
เจ้าของเพิ่นกับอยู่อะพากันไปในเมืองหัดโทรบอกกันละ ว่าหมูมันได้ลูกห้าโตแล้ว ไม่ได้เลยบ่ยบุญ บ่เคยเลี้ยงหมูมันจะมาเฮ็ดหมูแต่ว่าใส่แห่มันยัง มันได้ใส่แห่ละ
แม่น
ตัดใส่แห่บ่เป็นเด้
เจ้าหมูมา
เพราะว่าย่านปกติเวลาหมูออกลูกเขาต้องแบบมาเบิ่งเด้พอมันได้แล้วเขาต้องแยกออกเพราะว่าย่านแม่มันทับถ้าแม่มันทับแล้วมันตายพอมันเกิดใหม่มันยังบ่ทันรู้เรื่องเนาะ มันออกมาเลยย่านมันทับใส่แห่ก็ยังบ่ทันได้ตัดอยู่ มึงแน่ ก็เอาผ้าขาดมันแหละ เพราะว่าอันว่างหันน่ะแม่น้องเมยได้ยินเสียงหมูน้อยฮ้อง แล้วก็เลยย่างมาเบิ่งเพราะว่าหมูมันได้ลูกสองโตแล้ว บุยไผอยู่เด้แม่น้องเมยไปงานศพ โทรบอกเจ้าของเพิ่นแต่เช้าแล้ว เมื่อพากันไปในเมืองบอกอุ้ยเดี๋ยวมันแห้งแล้วนะ มันเสร็จบอกแล้วนี่ อย่าฮ้อง
มาเนาะ
มันแห้งค่าเลยนี่นะ อย่าฮ้อง ได้ห้าตัวแล้วท่านผู้ชม ยานแบบไหนเดี๋ยวมันเลือด แต่ว่าหมูขุนเพิ่นน่ะเพิ่นขายเบิดแล้วบ่
ยังไงยังตัวเด้งยังตัวหนึ่ง
ยังจักโตสี่โตห้าโต
คุณเด้ผู้ชมมาถึงยังอยู่เลยตายแล้ว
เพิ่นขายไปแล้วหมูแม่พันธุ์เนี่ย
ยังตัวหนึ่ง
ห้าโตพี่น้องนะสองสามสี่ห้าห้าตัว พุ่นหันไปมึง หมูแม่พันธุ์หาโตเนาะ อันนี้ฮะก็ได้ลูก ตัวนั้นก็สงสัยท้อง
เบิ่งมาเบิ่งเบิ่ง
ใส่แห่ยังบ่ทันได้ตัดได้ดิ รอให้เบ้าอ่อยพุ่นละมาเพอตัดบ่เป็น มันแห้งอันนี้ ต้องหาผ้ามาเซ็ด ผ้าก็จักเอาผ้าใส่ก็เลยเอาเสือเจ้าของแล้วมาเซ็ด ได้ห้าตัวแล้วนะจ๊ะ มันแห้งแล้วตัวเนี้ยลอกออก พอมันออกมาแล้วบ่ได้เซ็ดมันแล้วมันแห้ง หมูได้ลูกเนี่ยเขาต้องเฝ้าเนาะ แต่บ่ฮู้ว่ารอบนี้มันสิได้จักโต กลางคืนก็ต้องได้นอนเฝ้าเด้อเขาเจ้าสินอนเฝ้าอยู่ 3-4 มื้อเนาะ เพราะญาติแม่มันเต่งทับกลางคืนแล้วก็มานอนเฝ้าแล้วก็ให้มันกินลูกกินนมแล้วก็เอาแยกออกมา ใส่คอกอีกต่างหาก จนกว่ามันสิฮู้เรื่องจังสามารถปล่อยมันอยู่กับแม่มันได้ เขาเจ้าต้องตัดหางมันอีกเนาะตัดใส่แห่ใส่ดือมันน่ะ แล้วก็ตัดหางตัดเขี้ยว แล้วก็ขั้นตดเทิกกะตอนหำมัน เนาะ แต่หมูเพิ่นเองก็ เลี้ยงหมูแม่พันธุ์เองขุนหมูเจ้าของเอง หมูก็บ่ค่อยเป็นราคาเสมอกิโลละ50 บาท จากกิโลละ80กว่าบาทตอนนี้เหลือโล50 บาท ผู้ใดเลี้ยงหมูในช่วงราคาตกนี่ก็บ่ได้กำไรเด้ เพราะต้นทุนมันหลายเลี้ยงหมูน่ะเนาะ อาหารก็แพงอาหารหมูน้อย อาหารหมูขุนอาหารแม่พันธุ์จังซี่มันแยกเด้ หลายราคา อุ้ยใช้ลูกเยอะเลย มันนอนลูกแล้ว โอ้สิได้จักโตเด้ เดี๋ยวมันสิได้อีกแล้ว
ทำนอนก่อน
มันนอนลงอีกแล้วถ้ามันนอนแล้วมันได้เพราะมันออกมาแล้วต้องแยก จับออกมาใส่กล่องไว้ มันจะเลือด มันน่าก็ได้วังนี่แหละวังหนึ่งเนี่ยวังสายๆเนี่ย ได้5 ตัวแล้วนะจ๊ะ มาดูนี่ อันนี้คือลูกหมูอย่าซูมไก่แล้วมันจะติดเหลือง เสร็จกับบ่แห้งดอก มันจะได้อีกแล้วท่านผู้ชม บางเทื่อก็ได้14 15แล้วแต่นะบางแม่ก็ได้11 12สินะ เนาะ แต่ช่วงนั้นแม่พันธุ์ใหม่ ตอนนี้ก็ท้องนี่เนี่ย
ไปกำลังจะฮอดปักช่องแม่โทรไป
โอ้ย
ท่านจะ
มาเบิ่งดูนี่
หมูเกิด
มันได้หาโตมาตัดใส่แห่เองเด้อ สวอนเราสิไปงานศพเราได้ยินเสียงหมูน้อยห้องแล้วแล่นมาซองเบิ่งแล้วมันได้2 โตแล้วแล้วว่า ได้หาโตแล้วมันบ่มันนั่งก็นอนลงเมื่อกี้มันสิได้อีกแล้ว
ลูกเนาะ
บ่ทันได้ตัดใส่แห่ได้นั่น
ทำคลอดบ่
ข้อยก็ย้านแม่มันกัดเนาะแม่มันก็ กากอยู่
มันบ่ได้ตื่นบ่
มันก็ตื่นอยู่
เออ
แต่ย่านมันเต่งเนาะมันออกมาเพราะว่าแม่มันก็ลีลากลีเรื่อยอยู่
เอาลงไปหา คอกมันแคบเลย
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ข่อยก็บ่เคยเข้ามาคอกหมูจักเทื่อเวลาเห็นแล้วมันตื่นห้องชวดชวด แต่ละตัวก็ยืดคอซ่องกันอยู่
อันนี้มันตื่นออกมา
กำลังสิฮอดในเมืองกลับมาอีก
ถ้าก็ฮอดอุดมเลย อุดมไซ เพราะว่าเดี๋ยว
เบิ่งแน่
บ่ได้บอกมันไว้
ได้จักโตเด้
มันตื่นคน ตัดใส่แห่ ตัดใส่แห่
ตัดใส่ตัดแก้ว
ใส่ก็ยังยำยางอยู่
เดี๋ยวแล้วหัวหน้าทำก่อนเองวะ
ลูกหมู จักสิได้จักโต สิฮอด 10 โตอยู่บ่รอบนี้
คือสิบ่ฮอด มันท้องบ่ใหญ่
บางโตก็บ่ฮอด 10 แปดเก้าตัว หั้นก็ได้ห้าโต เดี๋ยวมันกำลังนอนอันนั้นอยู่ อันนี้แม่พันธุ์ใหม่ยังบ่ทันได้ลูกจักรอบ แม่เก่าสามแม่ อันนี้ก็แม่เก่าเนี่ย อันนี้ก็ท้องอยู่ หมูขุนเหลือจักโต สี่ห้าตัว หมูขุนเหลือห้าตัว ที่เหลือขายไปแล้ว บ่เคยทำคลอดหมู ย่านแม่มันกัด แม่มันก็หวงเด้ บางโตมันก็กัดคน เนี่ย เบิ่งแน่ เข้ามาแล้วมันตื่นคน พากันฮ้องแซวๆ อยู่
ได้แล้วบ่ เฮ็ดหยังอ่ะ เอง ออกอีกบ่ลูก
อันนี้ก็เป็ดน้อย สัตว์เลี้ยงประจำบ้าน นอกจากวัวแล้วก็มีหมู มีเป็ด มีไก่ มื้อนี้นะลม ลมพี่น้อง แฮงกะลม ลมหนาวอากาศเย็นแล้วก็มืดฝนพร้อมเด้ เมฆหนา คล้ายๆ คือฝนสิตกนี่ เขาเจ้าว่าพายุสิเข้าอีก ว่าสิปลูกเครือมัน แต่ว่าสิปลูกรอบแลง ปลูกรอบเช้าอย่ามันเหี่ยว เพราะว่ามันแดดเนาะ มันต้องปลูกช่วงค่ำๆ คุณยายแต่ละมื้อก็อยู่แต่กับสวนนี่ล่ะ อย่ามาหาจูดเด้อยาย ลมๆ นี่ เดี๋ยวมันสิไหม้ลามทุ่ง ผักเพิ่นก็ปลูกรอบสองพี่น้อง รอบแรกนั้นเน่า ฝนตก น้ำแช่มันเปื่อย มันเน่า เพิ่นเลยปลูกใหม่อีกรอบ เพิ่นก็ขุดใหม่อีก ยาย พายุมันจั่งสิมาอีกรอบหนึ่งเด้ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิตกแฮงบ่ นี่แหละภายในเดือนนี้ คือจะว่าวันที่ 16 ของวันที่ 18 ดูข่าวพายุ พยากรณ์อากาศ ปลูกหยังอีก สิปลูกอีกรอบ ปลูกโลด คือสิตกบ่แฮงดอก สิบ่ได้ปลาลงโต่งอีกรอบบ่พี่น้อง สิได้ไปหาเก็บเห็ดอีกรอบเด้อ ข้อยว่าฝนตกแฮงนี่ ตอนนี้อยากปลูกหยังก็ยังบ่ทันได้กล้าปลูกเนาะ คันสิปลูกก็สิปลูกเครือมันนี่แหละก่อน เพิ่นกล้าหมากพริกพร้อม
หมากพริกอีก เด็ดหมากพริกอีหยังเขา พริกขี้หนูบ่ ไอ้แม่หัว
มื้อนี้ก็ลมลม หมากถั่วหมากแตงก็ยังบ่ทันได้ปลูก
ยังผัก
สิปลูกหยังก็ยังย้านฝนตกอยู่ แต่ว่าพากันไถเบิดแล้วล่ะ ยายรุ่นก็เตรียมสิปลูกหมากถั่วดินแล้ว สิบ่ได้ปลูกรอบสามอีกบ่คุณยาย
จ้ะ บ่ได้แนวดอก ลูกกินเบิดแล้ว
ผักแล้วปลูกแล้วปลูกอีก แล้วถอนถิ่มหมดแล้ว มันเน่ามันเปื่อยเนาะ กำลังออกข้อมือ
บ่ได้ลกแต่ผักเทียม ก็ลกแล้วได้ดึงเบิ่งกระทะโค้งและผักเทียม ผักละบ่มีเปื่อย ผักเทียมผัดยังอันนั้นอยู่
ปลูกไปเรื่อยๆ อันใดรอดก็ได้กิน อันใดบ่รอดก็ตาย โพดโพฝนตกดีพี่น้อง ตกแท้ตกว่าตกตลอดทั้งปี สิตกฮอดปีใหม่หรือจั่งใดบุ อันนี้ก็สิฮอดเดือนธันวาแล้ว จะครึ่งแล้ว ลม ลม หมูก็ดีแต่เจ้าของเพิ่นมา สั้นแล้วบ่มีก็เฮ็ดบ่เป็นเด้ บ่เคยเลี้ยงหมู เพราะว่าการดูแลหมูคลอดลูกนี่ก็บ่แม่นง่ายเด้ เขาเจ้าต้องตัดไส้แห่ ตัดฟัน ตัดหาง ตอนหำ แล้วก็ฉีดยาแม่มันพร้อมเนาะ บ่าวออยลาวเคยเลี้ยง ลาวก็ทำคลอดเอง ดูแลเอง ฉีดยา ฉีดวัคซีน เพิ่นพากันเข้าในเมือง กำลังสิฮอดในเมือง พอดีโทรบอกว่าหมูคลอดลูก เพิ่นก็เลยฟ้าวมา ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ เพิ่นไปกับเจ๊แหล่อำมาลาเนาะ ลมคักลมแน่พี่น้องจ๋า โพดโพ บรรยากาศกลับมาหนาวอีกแล้ว ลม ลมแฮง ใบตองกล้วยจนสอยเบิด น้ำเต็มสระยังบ่ได้ใช้ ยังบ่ทันได้ปลูกหยัง เบิ่งแน่โซลาร์เซลล์น่ะไหลแฮงแฮง ลม สายๆ มาแฮงกะลมคัก พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี